สวัสดีค่ะพบกับเซลล์อ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์อ้อมจะพามาดูรถคันที่อยู่ด้านหลังอ้อมคันนี้เลย คันนี้นะคะคันนี้ นะคะคันนี้ก็คือ มิวเอ็กซ์แอคทีฟ ค่ะ มิวเอ็กซ์แอคทีฟ นะคะเป็นตัว มิวเอ็กซ์ เริ่มต้นนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,166,000 บาทค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังอ้อมคันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวมุกค่ะ เครื่อง 1,900 ค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าจะเข้ามารับรถค่ะ ลูกค้านะคะสั่งเปลี่ยนล้อแม็กค่ะ จากสีเดิมนะคะ เป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคันที่อยู่ด้านหลังอ้อมคันนี้เนี่ยเปลี่ยนล้อแม็กมาเป็นสีดำแล้วก็นอกจากจะเปลี่ยนล้อแม็กแล้ว เปลี่ยนกระจกมองข้างด้วยนะคะ จากกระจกมองข้างสีดำนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็สวิตช์ควบคุมการพับกระจกข้างด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอันนึงค่ะ คือลูกค้าใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือ มิวเอ็กซ์แอคทีฟ นะคะ จะบอกว่า มิวเอ็กซ์แอคทีฟ นะคะ ไม่ต้องแต่งเยอะค่ะ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระจกมองข้างแบบนี้ก็สวยแล้วค่ะ เป็นรุ่นที่ไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ออปชั่นมีกำลังพอดีกับการใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะคะ มิวเอ็กซ์แอคทีฟ คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเพิ่มเติมในตัวของพับกระจกให้มาด้วยนะคะ อันนี้คือกระจกมองข้างที่สั่งเปลี่ยนนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ เพิ่มไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีสวิตช์ไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้ค่ะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำอยู่แล้วนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ เป็นรถ3แถวนะคะ 3 ตอน 7 ที่นั่งค่ะ อันนี้ที่นั่งด้านหลังนะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำตรงกลางค่ะ มีแอร์ข้างหลังนะคะ ทั้ง2ตอนเลยค่ะ แล้วก็แอร์ด้านหน้านะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ เมื่อใส่เข้ามาแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ราคารถนะคะอยู่ที่ 1,166,000 บาทค่ะ ลูกค้านะคะสามารถใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะคะสำหรับ มิวเอ็กซ์แอคทีฟ นะคะแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 36,000 บาทได้ค่ะ ผ่อนได้สูงสุด 84 เดือน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ค่ะที่ข้อความนะคะ หรือโทรเข้ามาที่ 0991426562 ค่ะ ออกรถกับเซลล์อ้อมรับรองความสบายใจ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ดันให้ทุกเคส